สวัสดีค่ะ ให้ภาพเล่าเรื่องวันนี้จะพาไปเที่ยวชมเมืองเก่าออฮูส ชมมีโอกาสได้ไป ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของชม เดี๋ยวไปชมตัวอย่างกันค่ะ
Old City. Let's go on city.
ที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก่อนไปชมคลิปวิดีโอจริง ตรงนี้เป็นทางเดินที่ชมจะไปเมืองเก่าออฮูสนะคะ
Some bakery.
ภายในเมืองเก่าของเขาอ่ะ เขาแบ่งโซนอย่างชัดเจนเลยนะว่าช่วงโซนไหนปีพุทธศักราชเท่าไหร่ในเมืองออฮูสมีการสร้างบ้านเรือนแบบไหน ชมได้มีการเก็บรูปภาพเอามาบอกเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆได้ฟังส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพนะคะ วิดีโอก็อาจจะมีแค่ไม่กี่คลิปเท่านั้น บางคลิปบางรูปภาพอาจจะไม่ถูกใจใคร ชมก็ต้องกราบขออภัยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถูกใจคลิปนี้และชอบคลิปนี้ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ ก็เริ่มด้วยการขับรถเข้าไปที่ตัวเมืองออฮูสเลยนะคะ เราพากันจอดรถไว้ที่ด้านหลังสวนสาธารณะนะคะ แล้วเราก็จะพากันเดินเข้าไปที่เมืองเก่า นี่เป็นป้ายบอกเกี่ยวกับภายในของเมืองเก่านะคะ ไปค่ะ เราเดินเข้าเมืองเก่าด้วยกัน
Old City. Let's go on city.
เราเดินมาถึงด้านหน้าทางเข้าของเมืองเก่าแล้ว เราก็จะเดินเข้าไปด้านในเพื่อไปซื้อตั๋ว
You have to walk in?
เราก็ไปทำการซื้อตั๋วสำหรับ2คนเพื่อเข้าชมภายในเมืองเก่า ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างใน เราเดินดูอะไรกันนิดหน่อยแล้วเราก็ตกลงกันว่าเราจะไปหาอะไรกินกัน เดินมาจนถึงร้านอาหารก็กินอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็พากันเดินเล่นต่อไป ในส่วนของเมืองเก่านะคะ หลังจากกินอิ่ม ภายในเมืองเก่าก็จะมีร้านขายของให้เราได้เข้าไปเลือกชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินเบเกอรี่หรือว่าของชำร่วยอะไรต่างๆแบบเนี้ยเขามีให้เราเลือกชมนะ เป็นเมืองเก่านะคะเมืองเก่า จากตรงเนี้ยตรงที่มีคนยืนอยู่เนี่ยชมก็จะเข้าไปในร้านนี้ค่ะเป็นร้านขายของชำเป็นของฝากสามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะ ออกจากร้านขายของชำชมก็มาถ่ายวิวบริเวณเมืองเก่านะคะ แล้วก็เก็บรูปภาพไว้เป็นที่ระลึกนิดหน่อยค่ะ ก็ทำการเก็บรูปภาพไว้เป็นที่ระทึกใจนะคะ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมาที่นี่ และอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ได้นะคะ ที่มีโอกาสได้มาชมก็เก็บรูปภาพความประทับใจไว้เต็มพิกัดแล้วนะคะ ในมุมนี้เราก็ยืนชมกันสักพักหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปในจุดอื่นต่อ เรายืนมองกันอยู่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะคะ ระหว่างที่ยืนมองไปชมก็แอบถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ แล้วก็เดินไปในจุดหนึ่งแล้วชมก็เก็บรูปภาพไว้เรื่อยๆนะคะ จากจุดนี้เมื่อกลับก็คือไปเราก็มาสู่เมืองใหม่ Yes เมืองใหม่นะคะภายด้านในเนี้ยเขาจะมีบริเวณที่แยกโซนว่าตั้งแต่ยุคสมัยไหนจนถึงยุคสมัยไหนเขามีให้เราดูเป็นช่วงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในช่วงที่แบบว่าประเทศเดนมาร์กได้พัฒนาขึ้นมาบ้างแล้ว
Alle sammen. Hello everyone. Guten Tag. Grüß Gott. Das.
ในเมืองเก่าเนี้ยเขาได้จัดเป็นระเบียบมากเลยตั้งแต่ปีนี้ถึงปีนี้อยู่ในโซนนี้คือดูแล้วเข้าใจง่ายอะค่ะแต่ว่าชมอาจจะนำรูปภาพมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ไม่ละเอียดเท่าที่ควรนะคะ ต้องขอโทษด้วย ส่วนมุมเนี้ยก็จะเป็นรถไฟนะคะ เป็นหัวรถไฟเก่า ชมอยู่กันตรงนี้ก็เพลินเนี่ยค่ะ ดูกันไปเพลินๆนะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะรถไฟรุ่นนี้ โซนนี้ก็คือเราอยู่บนแผนที่ออฮูสค่ะ จากตรงนี้ชมก็จะเก็บภาพบันทึกความทรงจำของชมไว้นะคะ ไว้เป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่งฉันเคยไปเมืองเก่าออฮูสแล้วนะ ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเมืองเก่าในออฮูส ว่ามีการพัฒนาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบันว่าบ้านเมืองเขาบ้านเรือนประชากรเขาอยู่ยังไง ก็ได้ความรู้มากขึ้นค่ะ ภายในเมืองเก่านี้สวยมากนะคะ ชมก็พยายามถ่ายรูปให้แบบว่าสวยๆนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ชมตัดต่อเอานะคะ เป็นการบันทึกความทรงจำที่ดีๆ ผ่านรูปภาพนะคะ ให้ภาพเล่าเรื่องค่ะ ผ่านจุดเมืองเก่าจุดนี้เราก็จะไปที่สวนดอกไม้นะคะ มันจะเป็นดอกไม้สวยมากเลยในมุมนี้ มุมนี้เดี๋ยวจะดูดอกไม้สวยๆใน เมืองเก่าของออฮูสไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชมไม่ได้สามารถบอกได้ว่าดอกอะไรชื่ออะไรนะ แต่ว่าชมเอาดอกไม้ที่ชมเห็นแล้วชมสะดุดตาแล้วรู้สึกว่ามันสวยมาก ก็เลยถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันว่าเฮ้ยที่ประเทศเขาว่าดอกไม้มันสวยมากนะ แล้วที่สำคัญก็คือเป็นความโชคดีของโฉมที่ว่าโฉมได้ไปในช่วงที่ซัมเมอร์แล้วประเทศเขาว่าดอกไม้กำลังบานสวยมากๆค่ะ ชมไปพร้อมกันค่ะ ดอกไม้ที่เพื่อนเห็นทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายในเมืองเก่านะคะ ที่โฉมเดินเที่ยวอยู่เขาจะมีโซนของเมืองเก่า แล้วก็จะมีโซนของดอกไม้ คือสวยมากค่ะ มีดอกไม้แปลกๆแบบนี้ที่เราไม่เคยเห็นน่ะ แปลกมากแล้วก็สวยด้วยค่ะ จากจุดนี้จะเห็นโรงเรือนสีขาวๆ เราก็จะเข้าไปในโรงเรือนนะคะ ไปดูพันไม้ ภายในโรงเรือนและภายโดยรอบของโรงเรือนเพาะพันไม้ คือเป็นอะไรที่แบบว่าสวยค่ะ สวย สวยมากๆเลย และเป็นช่วงที่ดอกไม้ออกดอกเยอะมาก โอกาสหน้านะ เดี๋ยวผมจะอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งที่เป็นดอกไม้ของเดนมาร์กนะ มาแล้วมาบอกชื่อว่าดอกไม้ชนิดนี้คือดอกอะไร ชื่ออะไร คือเดี๋ยวให้ชมมีโอกาสก่อนนะ ชมจะไปถามผู้รู้มาให้เพื่อนๆนะว่า เอ้ยดอกไม้นี้ชื่ออะไร แล้วเอามาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ส่วนวันนี้ก็ ดูรูปดอกไม้ไปกับโฉมก่อนนะคะ โฉมอุตส่าห์เก็บรูปมาให้เพื่อนๆได้ดูแบบเยอะมาก แต่ไม่รู้ชื่อนะคะว่าดอกอะไร หลังจากที่ชมดอกไม้เสร็จนะ เราก็เข้าไปในเมืองออฮูส วันนี้เข้าไปในเมืองออฮูสก็ไปให้ดูวิวตึกราบ้านช่องบ้านเรือนณปัจจุบันของเขาหลังจากที่ดูในเมืองเก่ามาแล้ว เราก็มาดูในเมืองที่เขาใช้ชีวิตกันจริงๆนะคะ จริงๆแล้วถ้ามองอีกมุมนึงวิถีการสร้างบ้านหรืออะไรอะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้แตกต่างจากเดิมแต่มีความทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ของใหม่กับของเก่ามันมีความสะอาดตาทั้งสองแบบนะชมชอบนะ ทั้งแบบในเมืองเก่าแล้วก็ออกมาดูในชีวิตความเป็นอยู่จริงๆในเมืองของเขา ชมบอกได้คำเดียวว่าเป็นบ้านเมืองที่สะอาดแล้วก็เงียบสงบมากๆ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมาจนถึงจุดนี้นะ ก็เป็นช่วงท้ายๆของคลิปละสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบในวิธีการนำเสนอหรือว่ารูปภาพหรือไม่ชอบในคลิปวิดีโอนี้ชมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบชมก็ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆของเรานะคะสำหรับวันนี้การเที่ยวเมืองเก่าในออฮูสก็จบลงแล้วสวัสดีค่ะ